สวัสดีครับ My-80 Bike มาแล้วครับ พบกับ My-80 Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับโย่ วันนี้จะตื่นเต้นเป็นพิเศษแล้วผม <laughs> ครับโปรเจกต์นี้เดี๋ยวถามคำถามแรกกับผู้ชมทุกท่านก่อนนะครับว่า คุณเคยรู้สึกหัวใจเต้นแรงๆครั้งสุดท้ายที่จักรยานเมื่อไหร่ครับผม จริงๆแล้วบอกว่าคันนี้ทำให้ใจผมเต้นแรงมากนะครับเพราะว่า มันเป็นยาง dirt นะครับยางเสือภูเขา คันนี้มันเหมือนกับเสือภูเขาเรโทรที่ย่อส่วนลงมา120 นิ้วนะครับ โอ้ ใจเต้นแรงนะครับ จริงๆตั้งแต่ผมทำธุรกิจจักรยานมาเนอะก็น่าจะประมาณ 7-8 ปีแล้วนะครับ ก็ห่างเหินจากการขี่เสือภูเขาไปนานมากเลยนะครับจนก็ มาเจอยางตัวนี้แหละแล้วก็โอ้ มันโอ้อาว้าวมากนะครับ มาเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกาง นะครับ oYAMA A302 cUZTOM'S M คันที่ 2 ของเรานะครับ rEALViEW วันนี้น่าจะเป็น episode ที่ 20 กว่าๆนั่นแหละนะครับจำเลขไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่คันนี้เป็นคันที่ 2 ที่เราได้ custom ส่งให้ลูกค้านะครับและวันนี้เจ้าของจะมารับกลับไปซิ่งในช่วงวันหยุดยาวนี้นั่นเองนะครับ ว้าวชอบมาก อันนี้ชอบจริงๆครับ มา ขออนุญาตดึงขึ้นมาก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอนั่งนะครับ เรียววิว คันนี้นะครับที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราได้ เปิดตัวโปรเจกต์นี้นะครับใน Facebook ของเรานะครับ ก็มี พี่ท่านนี้แหละครับสนใจนะครับ ว่าอยากได้จักรยานสำหรับการติดรถไปท่องเที่ยวต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งหลักๆที่ พี่เขาชอบไปเที่ยวคืออุทยานแห่งชาตินะครับซึ่งแน่นอนครับเส้นทางในการขี่มันจะมีเป็นดินบ้างเป็นหิน บ้างเป็นถนนลาดยางบ้างนะครับ ตอนแรกเราก็คุยกันแหละว่าเอ๊ะ เส้นทางมันค่อนข้างหลากหลายนะครับพี่ว่าแต่ว่าทำไมถึงไม่เอารถใหญ่ๆไปเพราะว่าน่าจะขี่สนุกกว่า พี่ก็ตอบว่าเฮ้ยรถใหญ่เนี่ยมันพกไม่สะดวกแล้วเราไปเนี่ยอาจจะหลายคนเราก็อยากได้ไปขี่ของเราเองคนเดียวที่แบบว่าขี่เที่ยวเที่ยวสนุกๆประมาณนี้นะครับในเส้นทางที่เป็นธรรมชาติบ้างถนนบ้างนะครับ ก็เน้น พับได้ขนไปไหนมาไหนได้แข็งแรงและ ขี่สนุกนะครับ พอมาเจอโปรเจกต์คันนี้เนี่ยก็ได้คุยกันนะครับเราก็เสนอยางไปอ่ะเป็นยาง touring แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยคือเรานึกถึงยางตัวนี้ทันทีเพราะว่าพอบอกว่าเส้นทางเนี่ยมันเป็นเส้นทางธรรมชาติปุ๊บผมก็เลยคิดโอ้โหแต่ว่า ถ้าขี่เสือภูเขาเนี่ยมันต้องฟินซึ่งแน่นอนครับเมื่อก่อนเขาก็ขี่รถใหญ่แหละและเขาบอกว่ามันก็ขนยากนิดนึงเวลาขนต้องจริงจังมากเลยนะครับไม่อยากจริงจังขนาดนั้นนะครับก็เลยมาจบที่ oYAMA A302 Project คันนี้นะครับเพราะว่า มัน custom ได้คือจ่ายก้อนเดียวจบ ไม่ต้องซื้อไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่ต้องถอดอะไหล่อันนี้ไปขายหรือว่าฝากแล้วขายใน turn ได้ไหมมันไม่ต้องคิดอย่างนั้นไงมันคุยเสร็จปุ๊บมันจบ complete เลยนะครับแล้วก็เลือกอัตราทดเกียร์ได้ด้วย อันนี้คือแหละคือ point ว่าทำไมคันนี้มันถึงมาอยู่ในหน้าจอนะครับและด้วยความที่โช้ครถมันยาวนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ย คุณเชษนี่ก็เลยคิดว่า ขอผมมาดูรถก่อนแล้วก็ให้ลองรถตัวอย่างไปคันหนึ่ง ก็เลยจบตรงคำว่าลองเสร็จจบไม่ต้องคิดอะไรต่อเลือกยางแล้วกลับบ้านเลยนะครับ ตรงใจ ถูกใจสเปคเลือกได้ เนี่ยมันก็เลยมาอยู่ตรงนี้ในวันนี้นะครับ ขออนุญาตหยิบกล้องมาถ่ายใกล้ๆรถกันนะครับ โอเค ทัดหยิบมาแล้วนะครับ ขออนุญาตลากเก้าอี้หน่อยเสียงจะดังนิดหนึ่งนะครับ ในคลิปเรียววิวที่ผมหยิบกล้องไปมาเนี่ยเสียงอาจจะดังเป็นช่วงนะครับพอดีอยู่หลังกล้องมันก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งเพราะใช้ไมค์คนละตัวกันนะครับ นี่ นะครับ ตอนนี้ เราไปดูไฮไลท์ของคันนี้ก่อนนะครับ ยางนอกเป็นชวาเบ้แบล็กแจ็คขนาด20 คูณ 1.95 นะครับดอกเม็ดข้าวโพดโหดโหดลุยลุย นะครับ เหมาะมากกับทางดินและที่เป็นหินโรยๆนะครับสเปคคันนี้ชุดขับก็ยังยึดชุดขับแบบเดิมนะก็จะเป็น มือเกียร์เทียก้า R440 นะครับ ชุดเบรกเป็น Shimano Alivio M4000 ทั้งชุดนะครับ จานหน้าก็เป็นโซระ R3500 5034 นะครับ เฟืองท้ายก็ 1132 นะครับตีนผีก็เป็นโซระ R3000 ตัวใหม่ขาสั้นนะครับ ล้อก็ยังเป็นล้อของโอยาม่า made in ไต้หวันนะแล้วก็เป็นโซ่ XT HG93 ส่วนคันนี้บันไดจะเลือกใช้เป็นของ Suntour นะครับเป็น SR เดี๋ยวต้องมีคนถามแหละว่า เอ้ย เอาไปขี่เข้าป่าทำไมใช้บันไดพื้นยางไม่ใช่ใช้พื้นที่เป็นดอกๆจับขาดีๆนะครับเฮ้ยพี่เขาบอกว่า บันไดแบบนั้นน่ะมันจับขาดีก็จริงครับ แต่มันทำลายรองเท้าเขานะครับเท้าพื้นมันนิ่ม ขอบันไดที่มันแบบเหยียบเต็มๆเท้าก็พอไม่ต้องแบบโหดมากเดี๋ยวรองเท้าทะลุนะครับ ก็เลยจบที่บันได SR อันนี้นะครับ ซึ่งเป็นบันไดที่ดีมากนะ มันเหยียบเต็มเท้าแล้วมันก็ทนทานมากนะครับ ผมอ่ะก็ชอบตัวนี้เหมือนกันแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปขี่ลุยๆผมอาจจะแบบว่าชอบที่มันจับเท้าดีกว่านี้เพราะว่าผมก็กลัวลื่นเหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าพี่เนี่ยประสบการณ์สูงมากผมว่าไม่เป็นไรพี่มั่นใจนะครับ เบาะคันนี้ก็ เลือกเป็น Witkop Medicus Twin รุ่น Touring นะครับ เป็นเบาะเจลที่ ผมเรียกว่าเป็นนิพพานของสาย touring เนี่ยในงบไม่เกินพันหน่อยๆนะครับเฮ้ยมันดีจริงๆตัวนี้ หลายคนที่จบกับตัวนี้ไปนะแล้วบอกแล้วโอ้โหแบบมันคุ้มเกินคุ้มจริงๆครับ ดูงานของเราครับ นี่ใช่ไหมครับถอยมาซูมจง โอเค ครับ ก็ผ่านไปอีกคันหนึ่งนะครับกับโปรเจกต์ M Custom M ของ oYAMA A302 นะครับ หลังจากนี้ก็จะค่อยๆลดลงไปทีละคันนะครับ จนมันหมดนะครับ ใครสนใจจักรยานที่ custom ได้แบบนี้นะครับ ก็ทักกันมานะ โปรเจกต์แบบนี้ผมบอกเลยครับ ไม่ได้มีบ่อยๆ แล้วก็ เราลองแล้ว หลายคนก็มาลองแล้วก็ติดใจกันนะครับ ก็ฝากพิจารณากันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ติดตาม My-80 Bike rEALViEW คุณจะได้ อะไรดีๆ มากมายนะครับ ช่วยเป็นไกด์ในการให้คุณเลือกซื้อจักรยานได้ถูกใจครับผม วันนี้เฮียเป้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ